เอาละสวัสดีเพื่อนๆด้วยฮะ <laughs> วันนี้เรา ยังไม่ถึงวันสูบปลาหรอก <laughs> แต่วันนี้เราจะย้าย ย้ายปลาพวกนี้มาไว้บ่อนี้นะฮะ เวลาเอาเราจะได้เอาบ่อเดียว อันนี้เราจะเอาให้แห้งเลยนะฮะ เอาปลาเอากุ้งเอาอะไรออกให้หมด เอาไปใส่บ่อ เอาไปใส่บ่อใหญ่ ไม่ใช่ใส่ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันละเมยพี่น้อง ดูเอาน้ำออกเมื่อกี้ ต้องตักออกนะฮะเอา ถังน้ำอะ ตักออก ทีละนิดทีละนิด ดูดิกำลังแห้งกำลังเริ่มแห้งแล้ว โอเค เดี๋ยว เราจะดูตอนเอาน้ำออกกับตอน บ่อแห้งนะฮะว่าจะเหลือกุ้งเหลือปลาอะไรเยอะมากแค่ไหน แล้วเราจะย้ายของทั้งหมดมาใส่บ่อใหญ่ โอเค แล้วบ่อใหญ่ทีนี้จะ ได้ต่อน้ำมาลงบ่อใหญ่เลย น้ำมันจะได้ไม่ขุ่นไม่เสียนะบ่อใหญ่มันจะอยู่กันได้แบบ สาธารณะมากกว่าอันนั้นบ่อมันแคบ เอาย้ายมาลงบ่อนี้เลย โอเค เวลา จะเอาบ่อนี้คือง่ายๆฮะถอดท่อปุ๊บไม่ต้อง ปิดน้ำออกแป๊บเดียวแห้งฮะ เพราะเรามีท่อระบายน้ำ โอเคมาเรามา วิดน้ำกันต่อฮะ ร้อนชิบหาย ปลาขึ้นมาน้ำ แห้งแล้วแห้งแล้ว โอ้ เมืองเมือง นี่ น้ำแห้งแล้ว เริ่มเห็นตัวกุ้งแล้ว กุ้ง ยางเงี้ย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  อืม โอ้ตัวนี้มัน กุ้งกำลังพอกิน <laughs>
อูไปต้นแม่นี่ตัวนี้เขาอูไปตัดตัดหัวกัดหัวไปต้น
เป็นยังไง
ปลาสลิด
กุ้ง
ปล่อยไปจักตัว
ลงหาสิบตัวมั้ง บ่อหน่อยๆนะ
ยังจักตัวหอดบ่มีเลย
จัก เกิดเดี๋ยวนับเบิ่ง สิเหลือจักตัวบ่
กุ้งจักตัว
เดี๋ยว มันครับ เหลือจักตัวบ่เหลือสิบตัวบ่
หาเดี๋ยวนี้ตรงนี้แม่นต้น ไม่ตัวเลย
หากุ้งไว้ก่อน โอ้ยจะหนวดกุ้ง โอ้ โอ้แทงมือ ทั้งกุ้งทั้งปลาดุกสิแทงมือ โอ้ตัวใหญ่ เออเออ เจ็บเตือบ เบิดไปทางนี้ โอ้พี่จะหนวดกุ้ง ยางมันนำ โอ้ เบิดไป เดี๋ยวอยู่ หมดยังโอ้ย อืมนั่น ตัวหน่อย ตัวน้อยก็เหลือบ่ใหญ่น้ำเขา โอ้ โอ้ยอดไข่ นี่ตัวผู้ เออโอ้กุ้งแม่ไข่ โอ้ไข่เต็มท้องเลย ไข่กุ้ง เลี้ยงดี เยอะเนี่ย หมดยัง หมดยังทางนี้ อ๋อเหลืออีกอยู่โอ้ โอ้ยแทงมือ ว่าอยู่มันจับกุ้งจะใส่ ถุงมือ เอ้าแม่ไข่สองตัว โอ้ยจับยาก แทงมือ โอ้ ตัวหน่อยตัวใหญ่ผสมกันไป กุ้งบ่ได้กินหัวอาหาร เลี้ยงเล่นไปซื่อ <laughs> ถือว่าเป็นออกซิเจนให้มันนำ <laughs> ออกซิเจนแบบบ้านๆนี่ กุ้งทั้งเบิดเรามีตัว นับกันนับกัน สองสี่ หกแปดสิบ สิบแปดตัว <laughs> อยู่บ่อนี่เหลือสิบแปดตัว โอ้ ลงไปห้าสิบตัวเหลือสิบแปดตัว นอกนี้ปลาดุก เลี้ยงรวมกับปลาดุกปลาเข็งเนาะมีแต่ปลากินเนื้อเนาะ คือสิกินกันไปเรื่อยท่าน เอา เดี๋ยวปลามื้อนี้ก็สิย้ายย้ายไปพุ่น เดี๋ยวถ้าล้างบ่อนี้พอสิย้ายหม้อนั้นมาไว้บ่อนี้พวกกุ้งก็สิเอาลงนี่คือเก่าล่ะ เพราะมันบ่มีหม้องไว้ครับบ่มีออกซิเจนให้มัน ถ้าสิขังไว้บ้านออกซิเจนบ่มีมันก็สิน็อกตายคือเก่า ก็มาไว้บ่อนี่ล่ะครับย้ายมาไว้บ่อนี้บ่อนั้นที่ เอาน้ำออก <laughs> วันละวันก่อนทำบุญบ้านครับสีมาลงบ่อนี่ อันนี้ก็เตรียมสิสูบน้ำไปลงลงกับข้าวครับ นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าคลิปนี้เอาสำนีก่อน <laughs> คลิปนี้สำนีก่อนครับ เดี๋ยวผมจับปลาอย่างก่อน โอเค โทษไอ้กล่องมันห่อนตัวหนกว่าเลยบ่ได้อัดตัว โอเคโอเค